มาถึงแล้วนะคะคุณม้าก็ ข้างหลังมองไม่รู้เลยว่าเป็นใคร <laughs> อันนี้นะคะร้านหมูเนาะ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยตามแผนที่เลยอะร้านหมูร้านอะไรเนี่ย
แถวไหนบอกด้วย
แถว iriya ค่ะ ลงสถานี iriya เดินออกมานะคะ เดินมาเรื่อยๆเลย
ไอ้เกียร์โตเกียวทาวเวอร์
มันอาจจะมืดไปหน่อยนะ
แล้วดูหลานด้วย ร้านมองหลานด้วย
มันอาจจะมืดไปหน่อยนะคะเนี่ย
ไปดูขายตึกขายไหม
เออถ่าย
เห็นไหมโตเกียวทาวเวอร์ยัด โตเกียว
อ่าเราเจอโตไม่ใช่โตเกียวทาวเวอร์ค่ะม้ามันคือโตเกียวสกายทรีค่ะ มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าไอ้จอมมันต้องข้ามถนนบอกว่ามันต้องไปฝั่งนู้นปะ
เรากำลังตามหาอยู่
จอมกำลังตามหาอยู่ค่ะน่ะ ตรงนู่นน่ะเห็นนะสองคนที่อยู่ไกลๆนู่น เอามาหันมาทักทายผู้ชมบ้าง เออ หน้าดีเว้ย ตอนคืนแล้วหน้าดีอะ นี่เรากำลังตามหาที่พักกันอยู่นะคะ เราไม่รู้เลยนะคะ ที่พักมันอยู่ตรงไหน ซะจนแบบว่าคนในโรงแรมเขาบอกเขาไม่รอแล้วค่ะ เขา <laughs> ให้เราเช็คอินด้วยตัวเองเลย อ่า แล้วเดี๋ยวค่อยมาจ่ายตังค์พรุ่งนี้
ที่พักเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้
เราก็ไป ไปดูดู
โอ้เป็นร้าน barber เว้ย
ดูงานเลย
อันนี้เราดูชุดอาม้าเราดูชุดอาม้าดิ เสื้อเสื้อเสื้อหนาเลย <laughs> หันมา
ไอ้สิบสององศา
เออสิบสามองศาน่ะ
ได้นะ
สี่แยกนะเนี่ย จอร์จมันอะไรของมันวะ
ครับ ถ้าเป็น
แป๊บหนึ่งนะคะกำลังข้ามถนนอยู่
เนี่ยไปคนข้าวบ่อยเนี่ยไปคนข้าว
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นเหรอคะ
เออคือข้ามก็ได้
ไหนจ๊ะ
แต่มันจะอ้อม
อยู่ลองมองดูแบบ
ตรงตรงไปดูก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้อง
ก็กำลังงมอยู่งมหาอยู่
โอ้ยอย่าฟัง
ไอ้เจี๊ยบตังเจี๊ยบนี่รับตังนี่
โอ้อังปังแมน
เห็นได้เห็นนะ
เห็นอยู่ข้างในน่ะนะปะ
แต่ไม่ขายแล้ว
แต่ไม่
แต่ไม่ขายแล้ว
แต่ไม่ขายแล้ว เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเจ๊ช่วย เท่านี้ก่อนแล้วนะเดี๋ยวช่วยจอร์จดูก่อนดีกว่า
เออให้นี่ก่อนให้นี่ก่อน เดี๋ยวที่พักก็เดี๋ยวค่อยใหม่
โอเค